สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอีก 2 วันเจอแน่หมอพรทิพย์เผยจะออกมาพูดทุกอย่างตอนนี้ขอทำบุญก่อนจากกรณีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ออกมาโพสต์หลังชมข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงสำนวนคดีโดยระบุว่าจิบกาแฟน่าจะดีพระรัตนตรัยหลังทำข้าวผัดปลาเค็มถวายพระเรียบร้อยได้มีเวลาดูข่าวแตงโมนิดหน่อยเหมือนอย่างที่เคยบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนการต่อจิ๊กซอว์บางชิ้นเสียบลงแต่ไม่ใช่ส่วนของภาพบางชิ้นที่เป็นส่วนสำคัญยังหาชิ้นเชื่อมโยงไม่ได้ก็เลยทิ้งไปหรือไม่อยากเอามาใส่เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญที่สำคัญเราไม่มีกฎหมายที่กำหนดว่าต้องต่อภาพให้สมบูรณ์และถูกต้องภาพที่ต้องส่งอัยการจึงอาจมีความไม่สมบูรณ์คำถามปลายเปิดทำให้เกิดแพ้เกิดความไม่เป็นธรรมมากมายแผลอาจเกิดจากใบพัดเรือแต่ก็อาจเกิดจากวัตถุอื่นได้แผลก้างปลาบอกทิศทางได้ชัดเจนเพียงแต่จะเลือกฟังใครคดีนี้จุดตกเรือสำคัญเพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือสังคมไทยเกรงใจเกรงกลัวอำนาจกันมานานส่งข้อมูลที่อยากรู้มาให้อ่านเช้านี้ก่อนไปปฏิบัติภารกิจบุญงานสร้างพระประธานสถานที่เกิดหลวงปู่เสาอรหันต์แห่งอุบลพระอาจารย์หลวงปู่มั่นมันทำความดีอย่าให้ความชั่วครอบงำล่าสุดหมอพรทิพย์ก็ได้เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้จบง่ายๆยังมีอีกยาวแต่ส่วนตัวยังไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลและร่องรอยของบาดแผลตามที่มีการระบุว่าเกิดจากใบพัดจริงขอเวลาอีก 2 วันเดียวตนเองจะออกมาพูดเนื่องจากตอนนี้ส่วนตัวติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในช่วงถือศีลทำบุญยังไม่สะดวก
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ